จริงครับพี่น้องนี่มื้อนี้แลงๆ 3:50กว่าครับใกล้สิ6โมงแลงแล้วใกล้สิ4โมงแลงแล้ว อยู่ วันนี้สิมาเบิ่ง ป่า ดงฟ้าห่วนพี่น้อง สวนธรรมชาติล่ะอยู่ ถนน เส้นอุบล ร้อยเอ็ดเนี่ยพี่น้องอุบลยโสนี่ล่ะ ทางเข้าไปสนามกีฬาทุ่งบูรพา สวนพฤกษศาสตร์ดงฟ้าห่วนคือเพิ่นว่าในตัวนี้เบิ่งก็ ที่เห็นนี่คือทางมาจากในเมืองพี่น้องออกมาประมาณ 4-5 โล มันก็สิมากลับรถเด้อพี่น้อง หม้องนี้ผมไปเบิ่งดูว่าล่ะแต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นว่าโอ้มันมีที่ในเมืองเด้อใกล้ๆเมืองนะ สวยงามพี่น้อง มีคลองน้ำมีป่าอย่างอุดมสมบูรณ์นะมีเห็ดมีหยังสารพัดอย่างเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องเด้อ ฮอดบางใด คืออยู่ว่างั้นมองพิกัดฮอดไสแนวไปนี่ก็ เลี้ยวเข้าไปก็ประมาณจัก200เมตรพี่น้องโอเคครับ นี่ครับเป็นว่าดงฟ้าห่วน 1.5 กิโลครับ ใกล้ๆพี่น้อง เลี้ยวข้างหน้าพี่น้อง เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ ก็อยากพี่น้องมาเห็นนะ สวยงามดี วันนี้มาตะเลดก็เลยเห็น ตามทางนี่พี่น้องเห็นบ่ไปบ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็กก็ได้พี่น้อง ไปอำนาจเจริญไปดอนมดแดงได้ครับ นี่ ลูกสนามกีฬา เส้นนี้ไปได้นะครับ มันจะเป็นตามทางลาดยางนะครับผลลาด ลาบกลางป่าครับ ครับขณะขวามือเนี่ยครับเลี้ยวบางทางลูกลังนะครับเด้อบ้านน้ำเมืองป่าในเมืองมันเขียนไว้เนี่ย เห็นบ่ ข้ามสะพานมาหน่อยนึงนะครับพี่น้อง คลองนี่แหละคลองนี้ จะเป็นทางลูกลัง กลับมาแป๊บนึงแล้วก็จะเป็นทางคอนกรีตต่อครับ สังเกตง่ายๆคือ เห็นว่าเสาไฟฟ้า เสาไฟแรงสูงนะครับ มาตามเสาไฟแรงสูงนะ ฮอดเสาข้างหน้าก็เลี้ยวซ้ายครับ ถึงแล้วพี่น้อง ดงฟ้าหวนหวนหวน เดี๋ยวผมจิ ฮอดแล้วพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม เงียบ มีแต่เสียงนกเสียง นี่ล่ะ ไม้จักจั่น ป่าหลายเลยครับนี่ เป็นป่าโดยตรงเลย ดงฟ้าห่วน น้ำบกแล้วพี่น้อง พื้นที่ว่างนี่ก็เป็นสวนสัตว์ครับบริเวณของสวนสัตว์นั่นแหละอีกฝั่งหนึ่ง สวนสัตว์อุบล มันเป็นธรรมชาติดีครับ อย่างผมเบิ่งคลิปใน YouTube นะคน อยู่จังหวัดตราด ก็เห็นรีสอร์ทขึ้นละ500,000โอ้ เฮ็ดใหม่ธรรมชาติบ่ต้องทาสีเฮ็ดพื้นที่กินธรรมชาติจังซี่ครับ เพราะว่าดงฟ้าห่วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นธรรมชาติอัน สุดยอดเลยพี่น้อง อยู่หลักล้านด้วยกันอากาศหลักล้าน โอโซนแจ่มเลยพี่น้อง มีแต่ป่า ลงไปข้างล่างเนี่ยเขาจะมีจุดพักให้เป็นจุดเป็นจุดพี่น้องมีสะพานข้าม มีจุดพักโอ้ยาวไปคน ทางผมมาเมื่อกี้แล้วนะไปทางเขาเรียกว่าสนามบุรพา ตรงมาพี่น้อง ผมต้องมอไซค์มา สนามทุ่งบุรพาตรงไปคน ไปในขี่ไปตามทางนี่ก็สิเข้าไป คนละทะลุออกไปวาง ทะลุบ้านเนี่ยล่ะ ห้วยคุ้ม ทะลุไปเส้นห้วยคุ้มพี่น้อง ข้างๆศูนย์มาด้า เลี้ยวซ้ายก็เข้าไป เพิ่นก็ไปยังเอาไปบ้านจัดบ่แม่นบ้านจัดสรรบ้าน เอื้ออาทรพี่น้องเลี้ยวซ้ายแต่เลี้ยวซ้ายมันต้องเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ เส้นนี้ล่ะ ดงฟ้าห่วน บรรยากาศสุดยอดมากๆต้นย่างก็หลาย ต้นย่างต้นประดู่ต้นพะยุงเยอะแยะเลยพี่น้องที่นี่ ช่วงหน้าฝนอึ้งหลายครับเลยนี่ชาวบ้านเขามาจับขาย โอ้ต้นบกบก ต้นบกต้นบก ต้นเฟิร์นพี่น้อง อาจจะพี่น้องบรรยากาศนิดหน่อย ป่าอุดมสมบูรณ์ ว่าที่ผมก็เฮ็ดประมาณนี้พี่น้อง แต่ก่อนนะ ไหนเบิ่งนิดหน่อยนะพี่น้องเด้อ เพื่อพี่น้องอยากเห็น แล้วผมสิเอาพิกัดไปข้างล่าง ไปศาลเจ้าปู่พี่น้อง ว่าที่ทำการ เพิ่นสิมีศาลาอยู่พุ่นพี่น้องอันหนึ่ง ย่างไปสวยๆเลย โอ้โห บรรยากาศอันสุดยอดนะ ผู้ลางคนว่ามีป่าหลายย้านฟ้าผ่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเพิ่นว่า หันฟ้าผ่าก็ฟ้าเจ้าหน้าที่พวกนี้ตายก่อนแล้วครับพี่น้องก็วัด วัดก็มีแต่ป่าทั้งนั้น ผ่าก็จะพาหลวงพ่อตายก่อนล่ะ เป็นความเชื่อที่บ่ถูกหรอกครับ ป่าหลายแฮ่งดี ป่าแฮ่งสิบ่ จักสิลงวางใดพี่น้องแฮ่งสิปลอดภัยคนบ่มีป่า เนาะคือในเมืองอะล่ะตึกมันหลาย ป่าจักสิพาวางใด ทางบ่มีต้นไม้ต้นไหลเลยก็ลงได้ง่าย อย่างน้อยได้ความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ได้มีแรง ได้มีแรงส่วนตัวพี่น้อง ปลูกป่าหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขุดสาอ้อมนำเฮ็ดคลองน้อยๆประมาณคลองธรรมชาตินะครับเฮาสิได้กินปลา บ่ต้องเฮ็ดใหญ่แต่ว่าเฮ็ดเน้นเลิกเป็นผักเป็นระดับ เขาเรียนรู้ใน YouTube พี่น้อง เรื่อง โคกหนองนา เฮาอย่าเฮ็ดอย่างเดียวเฮาสิได้มีอยู่มีกินครับ โอ้ทุกคนข้างในมันมีจุดชมวิวอย่างสวยเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมบ่ได้ขี่รถมาเดี๋ยวผมสิเข้าไปพาไปเบิ่งคืนนี้แป๊บนึงพี่น้อง ไปพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย บ่ได้เข้ามาข้างในจักเทื่อมีแต่ขี่รถผ่าน อย่างสวยงาม อากาศเย็นสบายพี่น้อง สวนพฤกษศาสตร์ เป็นแบบมีศาลา ศาลาพักผ่อน สวนสมุนไพร ผมบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ มีห้องน้ำบริการด้วยพี่น้อง ผมจะขี่รถเลาะๆเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหน่อยหนึ่ง ป่าในเมืองดงฟ้าห่วน โอ้อย่างสวยเลย ขี่อ้อมเบิ่งเถอะพี่น้องสวยงาม เอาออกเบิ่งหน่อยหนึง สิมีสมุนไพรให้เบิ่งอยู่นี่นำ นี่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติมีแผนที่เบิ่งพี่น้อง มีหยังแหน่อยู่นี่เยอะแยะเลย อ๋อ เดือนใดเดือนใดสิมีหยังให้เบิ่งพี่น้อง นี่ แต่ละเดือน มิถุนา ดอกกระเจียว ปทุมมาเห็นบ่กระเจียวบัว กรกฎา โอ้พนมสวรรค์รวงผึ้ง สิงหากันยา ตอนนี้พฤศจิกา พฤศจิกากะพันจำว่ะ เจตูม ดอกลำดวนสิพฤศจิกาธันวา เอาอยากว่าพักผ่อนหย่อนใจกันมากพี่น้องข้างคลองนี่ มีทางยางลงไปเล่น เอานะผม คลิปนี้เท่านี้พี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับกัน เดี๋ยวลงพิกัดให้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ